สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอการทำน้ำยาล้างจานครับ วิธีทำง่ายๆทำเก็บไว้ใช้เอง ช่วยประหยัดรายจ่ายครับ วัตถุดิบ 1 ชุดประกอบไปด้วย N70 หรือหัวแชมพู 1 กิโลกรัม สารเพิ่มฟอง 200 กรัม ผงข้นหรือเกลือ 500 กรัม สารขจัดคราบ 1 กิโลกรัม หัวน้ำหอมกลิ่นมะนาวและสีละลายน้ำ เตรียมน้ำสะอาด 9 กิโลกรัม ใส่สารเพิ่มฟอง 200 กรัม น้ำที่เราใช้ต้องเป็นน้ำกรองนะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ ภาชนะที่ใช้ในการผสมควรจะจุได้มากกว่า 15 ลิตรขึ้นไปนะครับ น้ำ 1 กิโลกรัมครับ ใส่ภาชนะไว้ ผงข้นหรือเกลือ 300 กรัม คนให้เข้ากันครับ ผงข้นละลายเข้ากันดีแล้วก็ผสมหัวแชมพู N70 1 กิโลกรัมครับ คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียว เสร็จแล้วนำไปผสมกับสารเพิ่มฟองที่เราเตรียมไว้ตอนแรก คนให้เข้ากันครับ เติมสารขจัดคราบ 1 กิโลกรัม คนไปจนละลายครับ ต้องใช้แรงบ้างเพราะจะมีความหนืด เติมหัวน้ำหอมกลิ่นมะนาว 25 กรัม เติมสีผงละลายน้ำ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ทยอยเติมผงข้นส่วนที่เหลือครับ ตอนนี้ก็จะมีความเข้มข้นและหนืดมากครับ เราเติมน้ำไปอีก 3,000 กรัมครับ ถ้าชอบข้นมากก็ไม่ต้องเติมครับ คนทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็จะได้ความเข้มข้นประมาณนี้ครับ ตรวจสอบดูว่าละลายดีทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรตกค้างก็ปิดฝาทิ้งไว้1คืนครับ 1คืนผ่านไปเราเปิดฝาก็จะได้น้ำยาใสๆแบบนี้ครับ เข้มข้นมากก่อนใช้ก็ผสมน้ำได้อีกครับ ตักใส่ขวดเก็บไว้ใช้ได้นานครับ ใส่ขวดขนาด 1,500 ml หรือตามชอบได้เลยครับ วันนี้เราบรรจุได้ 10 ขวดครึ่งครับ เสร็จแล้วก็มาลองน้ำยาล้างจานของเรากันครับ หอมกลิ่นมะนาวมีความเข้มข้นขึ้นฟองดีทีเดียวครับ วิธีทำง่ายๆลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ